ก็เดี๋ยวเริ่มให้แนะนำตัวเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากพี่ของขวัญก็ได้ค่ะ ช่วยแนะนำชื่อแล้วก็ Community College ที่เคยเรียนมหาลัยที่เรียนเคยเรียนหรือว่าจบไปแล้ว แล้วก็ major ที่เรียนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ของขวัญอาทิมามีชัยนะคะ ก็ขวัญได้ไปเรียนที่ Green River College นะคะ ขวัญเรียนในด้านของ Airport Management แล้วขวัญก็ไปต่อที่ Embry-Riddle Aeronautical University อาจจะไม่ได้โด่งดังมากในสาย General แต่ว่ามันเป็น มหาลัยเฉพาะทางด้านการบิน แล้วก็วิศวกรรมนะคะ ก็ตอนนี้ขวัญก็กลับมาที่ไทยแล้วค่ะ เรียนจบไปเมื่อตอนปลายปีที่แล้วค่ะ
สวัสดีครับก้องภพ ลี้มิ่งสวัสดิ์นะครับ ผมได้ไปเรียน Community College ที่ Diablo Valley College นะครับ แล้วก็ เรียน Political Science แล้วก็ transfer ไป UCLA ครับ ตอนนี้กำลังเรียน Public Affairs ปีสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็กำลังฝึกงานกับทางUN อยู่ครับตอนนี้
ครับผมสวัสดีครับไอทีนะครับก็ไป เรียนที่ Shoreline Community College มานะครับแล้วก็ ตอนนี้transfer ไปCal State เป็น California State Northridge นะครับเป็นCal State แล้วก็ เรียน Major Film Production ครับตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ฮะพอดี ช่วงนี้โควิดเนาะ
ก็สวัสดีครับ ชื่อวินเนอร์นะครับ ก็ไปเรียนที่ Edmond Community College มาครับผม แล้วก็ transfer ไปที่อังกฤษครับ University of Northampton เรียนEngineering ครับผม
สวัสดีครับชื่อโทนี่นะครับ หรือธนชภูมิเหมือนต้นเทียนนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ Western Washington University นะครับ แล้วก็ major ตอนนี้ก็จะเป็น Visual Journalism นะครับ เคย transfer มาจาก Whatcom Community College นะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นปีสุดท้ายครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อทิสานะคะ เป็นศิษย์เก่าที่ Shoreline Community College เพิ่งจบจาก University of Washington <laughs> ที่ Seattle ค่ะmajor Communication and Sociology เป็น double major
สวัสดีค่ะ ชื่อใหม่นะคะเป็นศิษย์เก่า Shoreline Community College แล้วก็ transfer ไป NYU Major Economics ค่ะ แล้วก็ตอนนี้กลับมาเมืองไทยทำงานเป็น tax consultant ค่ะ
ครับสวัสดีครับครับชื่อพอชนะครับ เป็นศิษย์เก่าที่ Edmonds College นะครับ ก็เรียน Associate of Art in Business แล้วก็ transfer เข้าไปที่Johns Hopkins เรียน Global Business นะครับ ก็จบมาได้ประมาณ 3 ปีละ ตอนนี้ก็ทำเป็นProject Manager อยู่ที่ KBank ครับ
ค่ะขอบคุณทุกคนที่แนะนำตัวค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กันวันนี้นะคะ เดี๋ยวอย่างที่เห็นคือเรามีศิษย์เก่ากันหลายคนมากเลย ก็คือถ้าใครเดี๋ยวจะเริ่มถามคำถาม แล้วก็ถ้าใครมีอะไรอยากแชร์ก็สามารถยกมือหรือว่าใช้ปุ่ม raise hand function นี้ได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวคำถามแรกก็คือถามว่าไปมายังไงถึงได้เริ่มเรียน community college อะคะ
ค่ะ ก็สำหรับขวัญคือตอนแรกเนี่ย ตอนช่วงม.3 ขวัญได้ไปแลกเปลี่ยนกับ ทางกลุ่ม iStudy แล้วก็ คือทางที่บ้านเนี่ยเคยสนับสนุนเรื่องการที่จะไปเรียนต่ออยู่แล้วตั้งแต่เด็กอะค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปสักทีเนื่องจากว่ามันใช้ทุนค่อนข้างเยอะเนาะ ก็ได้โอกาสได้ไปแลกเปลี่ยน แล้วก็ไปเจอกับเพื่อนคนจีนที่ไปแลกเปลี่ยนแล้วอยู่ host เดียวกัน เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาจะไปเรียนต่อที่ Green River College นะ ขวัญก็ไม่ได้เข้าใจว่ามันคืออะไร ก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะ แล้วขวัญก็กลับมาเรียน ตอนนั้นขวัญเรียนอยู่ที่เตรียมอุดม ก็โดนซ้ำชั้น เพราะเรียนสายวิทย์ด้วย ก็เลยคิดว่ามันแบบมันเสียเวลาเราเนาะ เราต้องมาซ้ำชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วขวัญก็รู้สึกว่าขวัญอยากกลับไปเรียนที่อเมริกาอีก ขวัญก็เลยลองทำ search ดูข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเจอกับพี่กัน ช่วงนั้นก็ให้พี่กันคอยช่วยส่งไปเรียนค่ะ ก็คิดว่าดีมาก แล้วตัวขวัญเองก็เข้าไปเรียนในหลักสูตรของ HighSchoolCompletion ด้วยค่ะ
คิดว่าในที่นี้หลายคนก็อาจจะเคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมาก่อน แล้วก็บางคนก็เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอยู่ แล้วก็มีความสนใจในสิ่งนี้เหมือนกันนะคะแล้วเราต่อไปที่ก้องก็ได้ช่วยแชร์ประสบการณ์ว่าเริ่มเรียนที่ CommunityCollege ได้ยังไง
ผมไปเรียนเพราะว่าตอนนั้นญาติพอดีญาติอยู่ที่อเมริกาอยู่แล้วครับแล้วเหมือนกับ เขาแนะนำคุณแม่มา ผมก็เลยไปเรียนตามที่คุณแม่ ให้ไปเรียนครับ แต่ว่าเรียนแล้วก็ชอบครับก็เลยตัดสินใจเรียนอยู่ต่อที่นั่น แต่ว่าตอนที่ไปตอนแรกเหมือนกับเราก็ไม่รู้ว่า CommunityCollege คืออะไรเงี้ยนะครับแบบมันต้อง transfer ก็แบบเครียดบ้างก็ ตอนนั้นก็รู้จักพี่ก้อปันกันก็เพราะว่า ถามเรื่อง CommunityCollege เพราะว่าเหมือนกับ search เจอใน Facebook แล้วก็เหมือนกับเป็นเพจเดียวที่แบบ ให้คำปรึกษาด้านนี้ครับตอนนั้นก็ได้พี่ก้อปันกันช่วย ให้คำแนะนำ
ครับผมของผมก็คือแบบเรียนมสามมสี่เสร็จแล้วก็แบบเฮ้ยเรารู้แล้วว่าเราอยากจะแบบทำด้านสายภาพยนตร์เพราะเราก็แบบได้เคยแบบไปกองในไทยแล้วก็แบบพอเรารู้ว่าเราอยากเป็นอะไรเราก็บอกพ่อแม่ว่าแบบไม่อยากเรียนต่อแล้วอ่ะแบบ high school อยากจะแบบไปเรียนเลยซึ่งพอดีพี่สาวก็ตอนนั้นมีได้ ได้ใช้ได้พูดคุยกับพี่การในส่วนที่เป็นของอะไรนะภาษาที่น่าจะเป็นของฟิลิปปินส์หรือสักอย่างก็เลย ก็เขาก็เลยแนะนำผมว่าแบบเอ้ยลองคุยกับพี่กันดูว่าอาจจะมีแบบ เขาเรียกว่าแบบ โปรแกรมไหนบ้างแล้วก็เลย research แล้วก็ได้ไปเจอของ Shoreline ใช่ไหมฮะแล้วก็แบบว่ามีโปรแกรมที่เป็น HighSchoolCompletion แล้วก็เป็น college เป็น 2+2 ก็เลยต่อกับพี่กันไปเลยครับผมตรงจุดนั้น
ครับผมก็ได้ไปอเมริกาจากโปรแกรม iStudy เนี่ยแหละครับก็รู้จักมาตอนแรกเขามาที่โรงเรียนก็เลยสอบ แล้วก็ได้ไปพอไปก็เรียนจบปีหนึ่งแล้วก็ติดใจครับเรียนต่อก็เลยจบ high school ที่นั่น แล้วก็พอดีรู้จักกับพี่คนหนึ่งเขาก็เลยแนะนำเป็น Community College มาครับผมสุดท้ายก็เลยได้มาที่ Edmonds Community College นี่แหละครับ
โอเคครับส่วนของตัวผมเองเนี่ยมันก็ค่อนข้าง ยาวนิดนึงคือผมเคยไปเรียนภาษาอยู่ที่ Perth Australia นะครับก็อยู่ที่นั่นมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราทำอะไรก็ได้พ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้วก็รู้สึกว่าเออมาเรียนต่างประเทศก็ดีเนาะอันนี้ก็เป็น ปัจจัยหลักที่บังคับให้ผม อยากจะเรียนต่างประเทศแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกดีที่ได้ พูดมากในต่างประเทศนะฮะเพราะว่าอยู่ที่ไทยก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็ พอหลังจากเรียนจบม.6 เนี่ยผมก็เคยไปเรียนอยู่ที่ตัว college ของ ที่อื่นที่ไม่ใช่ผ่านทางพี่กันนะครับก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วผมก็เลยถึงต้องกลับมาที่ตัวประเทศไทยแล้วก็ไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียอีกปีหนึ่งเพื่อที่จะ เอาดีกรีทางด้าน photography นะครับแล้วก็ กลับมาที่ประเทศไทยเพื่อที่จะตามหา เขาเรียกอะไรตัวงานที่อยากให้ เหมือนเป็นงานประจำให้เราเป็นงานแรกนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีดีกรีอย่าง Bachelor Degree เพราะว่าดีกรีที่ได้จากออสเตรเลียก็จะเป็นเกี่ยวกับด้าน เหมือนวิชาช่างมากกว่าที่จะเป็น Bachelor Degree ผมก็เลย research หาตัวเอเจนซี่ก็มาเจอพี่กันเนี่ยแหละครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็แนะนำว่าเออเนี่ยลองมาเรียนที่ วอชิงตันไหมเรียน 2+2 อะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมก็ make decision อยู่ที่ตัว Whatcom Community College นะครับแล้วก็เรียน สายที่อยากมาเรียนมาตลอดก็คือ Visual Journalism ครับ
ค่ะทิสาก็คล้ายๆกับ ขวัญกับวินาทิสาก็เป็นเด็กแลกเปลี่ยนของ iStudy เหมือนกันรุ่นที่ 20ตอนช่วงม.4 ค่ะ แล้วตอนช่วงม.5 ทิสาก็กลับไปเรียนที่ ทิสาอยู่ขอนแก่นก็กลับไปเรียนที่ขอนแก่นตอนช่วงม.5 แล้วก็รู้สึกว่า มหาลัยมันตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ทิสาจะสอบเข้ามหาลัยมันเป็นช่วงเปลี่ยนจาก entrance เป็น admission หรืออะไรสักอย่างแล้วมันก็เลยค่อนข้างสับสน แล้วก็ทิสาเองเป็นคนที่สอบไม่ค่อยชอบสอบ เข้า หรือว่าเป็นคนสอบไม่เก่งเท่าไหร่ ไม่เก่งเท่าแบบว่าเขียนหรือว่า ทำงานโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราเท่าไหร่ แล้วก็ ประกอบกับว่าเราเคยมาเรียนที่อเมริกาตอนม.4 ด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์เรามากกว่า ก็เลยเริ่ม search ว่า ตอนแรกเริ่ม search เรื่องมหาลัยก่อนว่าถ้าเราจะไปเรียนมหาลัยมันจะประมาณไหนอีก1ปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอ search ไปก็ search กับคุณแม่น่าจะตามเว็บไซต์น่าจะ Google อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วก็มาเจอพี่กันก็เลยมาลองคุยดูว่าCommunityCollege มันเป็นยังไง แล้วก็คอร์สมันเป็นยังไง แล้วก็ด้วยความที่ตัวทิสาเองก็ยังตอนนั้นก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะเรียนด้านอะไร ก็เลยรู้สึกว่า community มันตอบโจทย์ ตรงที่มันเป็นเหมือนแบบ ครึ่งหนึ่งเป็น high school ครึ่งหนึ่งเป็น college ตรงที่มันเป็น college ที่ size ของคลาสมันเล็กมาก ซึ่งมันก็เป็น transition ที่ดีก็เลยรู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์ในตรงนั้น ตรงที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะเรียนอะไรดี แต่ว่าเราก็ยังชอบในระบบตรงนี้ที่เราเรียนอยู่ที่อเมริกา ก็เลยมาเจอพี่กันแล้วก็ตัดสินใจมาเลยค่ะ ตอนม.6
ตอนนั้นก็เหมือนหลายๆคนเนาะเคยไปแลกเปลี่ยนกับ OEG อะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากไปต่อมหาลัยที่อเมริกานะแล้วก็ได้ลอง research ดูมหาลัย ระบบมหาลัยที่อเมริกาแล้วก็มาเจอระบบ CommunityCollege แล้วก็ลองไปหาดูว่าที่ไทยอ่ะเขามีเอเจนซี่ที่ไหนบ้างที่แบบพอช่วยเราเรื่องนี้ได้ก็ไปเจอของพี่กันค่ะตอนนั้นน่าจะเป็นแบบหนึ่งในไม่กี่ที่เลยมั้งที่แบบให้ข้อมูลแบบเยอะจริงๆอ่ะก็เลยตัดสินใจมาเพราะว่ามันมีตัวโปรแกรม HighSchoolCompletion ด้วยก็ไม่อยากเรียน High School ที่ไทยแล้วขอมาต่อที่อเมริกาดีกว่าค่ะ แล้วก็จบเร็วขึ้นด้วย
ครับของผมก็อาจจะแตกต่างคนอื่นนิดนึงก็คือตอนนั้นเรียนอยู่สิงคโปร์เนาะก็จบม.4 แล้วกันม.4 ที่สิงคโปร์แล้วก็ คล้ายๆกับว่า ยังไงอ่ะก็คือเรารู้สึกมี2 reason แหละผมว่าอันแรกก็คือว่าเรามองว่าเราอยู่สิงคโปร์มา6ปีละไปตั้งแต่ประถมเลยแล้วรู้สึกว่าเราอยาก look out ละอยากจะ เพิ่ม exposure อยากจะไป ผมคิดว่ายังไงอ่ะจะเพิ่มexperience กับตัวเองอะครับคือเอาง่ายๆคือไม่อยากอยู่เอเชียละ นะครับแล้วก็ อันที่สองก็คือ เราคือได้ยินมานะครับได้ยินมาว่าการเรียน CommunityCollege เนี่ยมันก็คือเป็นเหมือน มันลัดคิวให้แล้วกัน มันก็เรียนได้ทั้ง high school แล้วก็ AA เนาะ Associate of Art จบภายใน 2 ปี แล้วก็ transfer เข้า Top U เลย ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าผมไปเรียนสมมติผมอยู่สิงคโปร์ต่ออย่างเงี้ยก็มันต้องใช้เวลาอีกมากกว่าเดิมอ่ะ2 ปีเนาะก็คืออยู่อเมริกาเนี่ยผมอยู่ภายใน 3 ปีครึ่ง 4 ปี แต่ถ้าอยู่สิงคโปร์ต้องอยู่อีก 6 ปี ก็เลยเป็นเหมือนเป็น clear winner แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยเริ่มหาเอเจนซี่อะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ไปกับพี่กันเนาะช่วงนั้น แต่ว่า ตอนนี้กลับมาก็พอรู้ว่าเอ้ยพี่กันแบบ active ขนาดนี้ก็ รู้อย่างนี้ก็น่าจะไป <laughs> ครับผม
โอเคค่ะ <laughs> ขอบคุณที่แชร์ค่ะ ใช่เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมากเลย เพราะแต่บางคนก็ มีประสบการณ์คล้ายๆกันเนาะบางคนก็ต่างกัน อันนี้เดี๋ยวอาจจะขอ clarify เพิ่มเติมนิดนึงว่าศิษย์เก่าทั้ง 8 คนไม่ใช่ทุกคนที่มากับก้อปันกันนะคะ ก็คือทุกคนพูดตามประสบการณ์จริงไม่ได้เลย ไม่จำเป็นต้องขายตรงค่ะ